พระวิปัสสนา พระวิปัสสนาก็วิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละ เมื่อตอนที่แล้วมาจบลงที่ว่าเจริญสมถกรรมฐานไปถึงวิปัสสนากรรมฐาน แต่ยังไม่ได้ขยายวิปัสสนากรรมฐานว่าแล้วคืออะไร วิปัสสนากรรมฐาน หลังจากจิตสงบ ดีแล้วจากสมถะ ก็พิจารณา สิ่งต่างๆให้เห็นสภาพความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ว่านั้นก็คือความเป็นจริงว่าทุกอย่าง มีการเกิดขึ้น มีการแปรปรวนไป และมีความดับลง เกิดขึ้นแปรปรวนดับลงเกิดขึ้นแปรปรวนดับลงเป็นอย่างนี้ ทุกขณะทุกเวลาทุกนาทีทุกเสี้ยววินาที เป็นไปอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องดูที่อื่นไกลดูที่ร่างกายของเรา แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย เกิดจาก น้ำ ที่อยู่ในครรภ์แม่ นะก็ไข่เนี่ย แล้วก็ น้ำ ของพ่อไปผสมกัน ก็เป็นน้ำเหลวๆแล้วก็เป็นก้อนเนื้อก็เป็นน้ำขุ่นๆแล้วก็เป็นก้อนเนื้อขึ้นมา แล้วก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ถ้าเติบโตอยู่ในครรภ์มารดาไม่ได้ก็ออกมา จากครรภ์มารดา ก็ได้อาหารได้อากาศได้ บำรุงอย่างดีก็เติบโตขึ้นมา ถ้ามีบุญวาสนาก็อยู่ได้นานๆบุญวาสนามากก็อยู่ไปถึง90ปี100ปีก็มี แต่คนบุญน้อยเนี่ยปุญญัคโยบุญหมด ตายที่แต่เยาว์วัยก็มี เพราะฉะนั้นก็ บุญนี่สำคัญกับ ร่างกายชีวิตเรานะ เจริญวิปัสสนาเพื่อให้เห็นความเป็นจริงอย่างนี้คือความเกิดขึ้นแปรปรวนและก็ดับลงของร่างกายของเรา เพื่อให้เราได้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ไม่พลาดไม่พลั้ง สร้างสมบุญ ไว้อย่างเพียงพอ มา มีบุญมากแล้วนี่ ตายไปอยู่ในโลกนี้ก็สบาย มาเกิดในโลกนี้ใหม่ก็สบาย ถ้าไปเกิดในโลกหน้าก็มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ถ้าโชคมาวาสนาช่วย ตัดกิเลสได้หมดสิ้น เราก็หมดทุกข์หมดโศกกัน นี่เพราะเจริญวิปัสสนา